ลูกอายุ สาม ขวบ สองเดือน
ค่ะ
อารมณ์ร้ายมากเลยครับอาจารย์ อาจารย์ช่วยสอนวิธีหน่อยได้ไหมว่าจะจัดการอารมณ์ลูกอารมณ์ร้ายได้ไง คุณแม่เนี่ยกลุ้มใจมากเลย เพราะว่าเวลาโมโหหรือคุณแม่สอนอะไรเนี่ยเขาชอบมาตี เขาไม่ฟังเลยครับ จะร้องโวยวาย เวลาที่น้องโมโหคุณแม่พูดดีก็พูดแล้วนะครับ ดุก็ดุแล้วแต่น้องไม่ฟังเลย
ค่ะ
อาจารย์ช่วยให้คำแนะนำหน่อยครับว่าจัดการลูกอารมณ์ร้ายทำยังไง
อันดับแรกเลย คุณการ
ตั้งสติก่อน
ตั้งสติ
<laughs> ผมได้สูตรอาจารย์มาแล้ว
สงบ สงบร่มเย็นต้องสงบร่มเย็นเนาะ
สงบก่อนครับ สงบร่มเย็นครับ
จัดการอารมณ์ตัวเองก่อน อย่าเพิ่งกรี๊ด อย่าเพิ่งกรี๊ดอย่าเพิ่งพร้อมสวน
อย่าเพิ่งปรี๊ด ให้นิ่งก่อนอย่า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 บวกอย่าบวก <laughs> อย่าบวก
อย่าเพิ่งพร้อมสวนบวก อย่าเพิ่งพร้อมบวก <laughs> อย่าเพิ่งพร้อมบวกนะคะ
อย่าเพิ่งบวก
จัดการอารมณ์ของคุณแม่ก่อนนะคะ
ตอนนี้อารมณ์คุณแม่นิ่งแล้ว โอเค
นิ่งแล้วนะคะก็อย่างที่แก้วบอกว่า
นิ่งแล้วโอเคครับ ครับ
ลองดูว่าพฤติกรรมไหนที่มันเป็นตัวกระตุ้น ปัจจัยไหนที่กระตุ้นให้เขาเกิดอารมณ์ร้าย
อะไรเป็นสิ่งกระตุ้น ให้เขาอารมณ์ร้ายครับ
แล้วก็เราก็เลยไปปรับที่พฤติกรรมหรือปัจจัยหรือสาเหตุที่กระตุ้นให้เขาเกิดอารมณ์นั้นนะคะ
ครับ อื
แล้วก็พยายามเอาใจเราไปเข้าใจเขา
ม ครับ
เช่น อารมณ์ร้าย อาจารย์แก้วไม่รู้ว่าอารมณ์ร้ายแบบไหนไปทำร้ายคนอื่นหรืออะไรนะคะก็อาจจะอ่ะ
อืม อาจจะ ไม่ได้ของที่อยากได้หรือสิ่งที่เขาอยากทำด้วยครับ
อ่ะ
แล้วมาก็เลยโมโห
เฟี้ยงของหรือ
อะไรอย่างเงี้ยครับ โมโห
ทำร้ายใช่ไหมคะหรือทำร้ายนะคะ
ทำร้ายเลยว่าโอ้เนี่ยไม่เห็นได้เลย
เขาบอกว่าชอบมาตีแม่แล้วไม่ฟังนะคะ
โมโห ครับ มีแม่ครับ
ก็อาจจะบอกก็ได้
ครับ
หนูกำลังตีแม่
แม่เจ็บ
คุณแม่เจ็บ
อืม
บอกค่ะคุณแม่เจ็บ
ครับ
หนูอยากให้คนอื่นตีหนูไหม หรืออยากให้แม่ตีหนูไหม
อืม
ไปโรงเรียนหนูอยากให้คุณครูตีไหม หนูไม่อยากถูกตีใช่ไหม เพราะมันเจ็บใช่ไหมสะท้อนค่ะ
สะท้อนอารมณ์ให้เขารู้สึก อา
ว่าการตีทำให้เจ็บ
ให้เขารู้ว่าการตีเนี่ย ให้คนอื่นเจ็บ
ทำให้เจ็บ
ตีกลับได้ไหมครับ
อ่า ตีกลับได้ไหม
ลูกตี เจ็บ นี่เจ็บ รู้ไหมจะได้เจ็บ
อ่า
ตีได้ไหม
กลับมาข้อเดิมค่ะ
อา ตั้งสติก่อน
ตั้งสติ ตั้งสติและพยายามคิดว่าเราโตกว่าลูก
ตั้งสติ
เราโตกว่าลูก
เราโตกับลูก และนี่คือลูกของเราที่เรารักใช่ไหมครับ
เรามีวุฒิ วุฒิภาวะใช่ค่ะเขาคือคนที่เรารัก
เราพยายามส่ง มอบสิ่งดีๆให้กับลูก
ใช่ค่ะพยายามคิดมาอย่างนี้แหละค่ะ
ครับ
พูดแล้วเมื่อกี้ก็บอกแล้วเนาะ พูดย้ำตลอด พูดอะไรตลอดก็ยังไม่ฟังไม่อะไรนะคะอย่างที่แก้วบอกนะคะว่าพัฒนาการของเด็ก
พูดแล้ว ครับ
ถ้ามันไม่ละเมิดสิทธิ์คนอื่น
อืม
ถ้าไม่ละเมิดสิ่งของแล้วทำให้เกิดอันตราย
ตัวเองไม่เดือดร้อน คนอื่นไม่เดือดร้อน
คนอื่นไม่เดือดร้อน
ของไม่เสียหาย
ค่ะ โอเค
โอเค อันนี้ถือว่าทำได้
แต่ต้องปรับนะ แต่ต้องปรับ
ต้องปรับ
เช่น แค่กรี๊ดกรี๊ดร้องไห้โวยวาย
ครับ ครับ
อันนั้นคือต้องปรับ
อา
เพราะถ้าปล่อยไว้เขาก็จะเกิดการเรียนรู้ว่าอ๋อ
กรี๊ด
พฤติกรรมแบบนี้ได้เดี๋ยวได้
ๆ ๆ ๆเดี๋ยวเดี๋ยวได้เดี๋ยวได้ อืมครับ
มันก็จะสะสมทำให้เกิดการเรียนรู้ว่า
ครับ
พฤติกรรมนั้นเหมาะสมและทำได้
อืม
เด็กเหมือนผ้าขาวนะคะ เหมือนคนโบราณว่าจริงๆค่ะคุณกัน
ครับ ครับ ครับ
ถ้าเมื่อไหร่เขาทำพฤติกรรมไหนไม่ถูก ไม่เหมาะสม
ครับ
อย่าลืมปรับและแก้ ก็เธอยังไม่เคยสอนฉันนี่
อื
เธอยังไม่เคยบอกเนี่ยอยู่บ้านฉันยังทำได้ละ
ม
อยู่ที่โรงเรียนทำไมฉันทำไม่ได้
อืม
ถ้าคุณแม่คะตีมาอย่าตีกลับ เปลี่ยนมือของคุณแม่เป็นมือที่พร้อมโอบกอดเปลี่ยนคำพูดของคุณแม่ที่บ่น
ก่อน จากการบ่นดุด่า
ต่อว่า
ครับ
ให้เป็นคำพูดที่สอน
Positive สอน
ชี้แนะ
ชี้แนะ
แล้วก็ให้กำลังใจ
ให้กำลังใจ
ตอนที่ลูกน่ารักนะคะ
ครับ
คุณแม่ชอบมาก น่ารัก น่ารักแบบไหนบอกเขาตอนที่ลูกพูดเพราะๆลูกเชื่อฟัง
อืม ครับ ให้เห็นตัวอย่างเลย
ให้เห็นตัวอย่าง
ตอนที่ลูกทำแบบนี้นี้พ่อดีใจมาก
ถูกค่ะ
พ่อชอบมาก
แล้วไม่ต้องไปรื้อค้นอดีตนะคะ
ครับ
ทำพฤติกรรมแบบนี้อีกแล
อีก้แล้ว อ
ววันนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ื ม
ไม่ต้องย้อนอดีต
ไม่ต้องย้อน
ทำเฉพาะปัจจุบัน อันไหนที่ไม่ดี
ครับ
ชี้แค่พฤติกรรมที่ไม่ดีแล้วฉันจะต้องปรับอย่างไรสอนสิ่งที่ควรทำ
ไม่ดีนะวันนี้ เราจะปรับอย่างไร ครับ
สิ่งที่ควรที่เขาจะปรับนะคะ
อืม ครับ
แล้วก็ให้โอกาส
ให้โอกาส
ให้โอกาส อย่างที่คุณแม่บอกว่าพูดซ้ำๆบ่อยๆ ย้ำๆ แล้วก็ยังทำอีกแบบเดิมคุณแม่คะ
ครับ
ใจเย็นๆ แล้วก็เข้าใจเขาแล้วก็สอนแนะนำ
อืม ครับ
พร้อมที่โอบกอด พร้อมที่จะ support นะคะ
ครับ
ค่ะเป็นกำลังใจนะคะคุณแม่แพนด้าแพนด้าใช่ไหมคะ
ครับ เป็นกำลังใจให้คุณแม่แพนด้าแพนด้าครับ
คุณแม่แพนด้า